พาไปเที่ยวงานประจำปีที่ต่างจังหวัดกันบ้างนะคะ จังหวัดนครสวรรค์ก็เตรียมจัดงานเทศกาลหุ่นโคมไฟนครสวรรค์ครั้งที่ 8 ประจำปี 2568 นครสวรรค์ Lantern Festival 2025 สัมผัสความยิ่งใหญ่ประติมากรรมหุ่นโคมไฟตระการตาค่ะ โดยงานเทศกาลหุ่นโคมไฟนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 23 ธันวาคมพรุ่งนี้นะคะ ไปจนถึงวันที่ 3 มกราคมปี 2569 ณ อุทยานสวรรค์หนองสมบูรณ์ ภายใต้คอนเซปต์ Spirit of Nature and Island of Youth นะคะอยู่ผู้ที่มาร่วมงานก็จะได้พบกับความสว่างไสวของแสงไฟนับร้อยนับพัน ความงดงามของโคมไฟหลากสี และบรรยากาศแห่งความสุขกลางเมืองนครสวรรค์ ปีนี้ยิ่งใหญ่กว่าที่เคยค่ะ มีโคมไฟน้อยใหญ่หลากรูปแบบนำเสนอมิติใหม่ของศิลปะหุ่นโคมไฟ ที่ผสานความเชื่อ วัฒนธรรม และความคิดสร้างสรรค์ของคนรุ่นใหม่เข้าด้วยกัน ทั้งนี้ทางจังหวัดนครสวรรค์ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชน ทั้งภายในจังหวัดและต่างจังหวัด ร่วมเที่ยวงานเทศกาลหุ่นโคมไฟนครสวรรค์ประจำปี 2568 ได้ ตั้งแต่วันที่ 23 ธันวาคม ถึง 3 มกราคม ณ อุทยานสวรรค์หนองสมบูรณ์ ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ